สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้ script ฆ่าฆ่าคนนะครับด้วยคาบูชานะครับ ค่ายที่ผมใช้ก็คือค่าย Root Hub นะครับ สามารถมาซื้อกันได้นะครับ เพราะว่าราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทเองครับทุกคน อย่างอื่นเราเราซื้อแล้วเราซื้อเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราเรามา script ก่อนครับ เรา script เสร็จเรา ก๊อปเลยครับก๊อปมาใส่ตัว run ของเราครับวางใส่ไปเลยครับ แล้วก็ ถ้าเกิดไม่ต้องคลิกเรากด Auto Launcher กับ Auto Attack ได้เลยครับ แล้วก็ปิดหน้าไป แล้วก็ต่อไปแล้วก็ไป run เกมได้เลยครับ ก็ run รอรอสักครู่นะครับ ถ้าเกิดอย่างนี้คือไม่ได้นะครับ ต้องต้องไปทำใหม่นะครับ เราต้องไปเปิดใหม่ครับ ต้องต้องให้ต้องให้ขึ้นตัวหน้า Snap X Run นะครับ ไม่งั้นมันจะทำไม่ได้นะครับ นี่ครับ กด กดเสร็จสรรพให้เรียบร้อยนะครับ กดสามารถปิดได้เลยครับ ถ้าเกิดคนที่เข้าไปแบบตะกี้กด Attack ได้เลยครับ เอ้ย ต้องเปิดหน้านี้ ต้องเปิดหน้านี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถใช้ได้นะ เพราะว่าเราต้อง ไม่งั้นมันจะเด้งออกจากตัวเกมนะครับ ต่อไปก็ มารอเข้าเกมครับผม ย้ำนะครับ ต้อง ต้องเป็นการ ต้องใช้คาบูชะเท่านั้นนะครับ มันจะฆ่าได้เร็วอยู่แล้วครับ รอต่อไปนะครับ สักครู่ครับ ไม่นานครับ แป๊บเดียวครับ เราเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ เราเราเราเข้ามา เราเรา script run ครับ แป๊บเดียวครับ มันมันมันจะ run attack ให้เลยครับ เอ้ย launcher ให้เลยครับ รอสักครู่ครับ ไม่นาน ถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันไม่ run เรา เราก็ไป run เองได้เลยครับ เรากด attack ไปครับ นี่ถ้าเกิดขึ้นอย่างนี้เรากด execute ได้เลยครับ กดเข้าไปครับ นี่ให้มัน มันจะค้างหนึ่งรอบนะครับ ค้างหนึ่งรอบ เราให้ทำการรอครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นหน้าให้ครับ สักครู่นะ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็กดมาที่ Combat ครับ กด นี่กดใช้ของครับ เรา เรา เราเลือก เดี๋ยว ไปเอาคาบูชาก่อนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาให้ดู เดี๋ยวทำให้ดูครับ สักครู่นะ นี่ครับ เอาคาบูชาเสร็จ คาบูช เสร็จแล้วก็ กดเลยครับ กด เลือกรีอันนี้ก่อนทีนึงครับ แล้วก็กด กดนี่ครับ แล้วก็เลือกคาบูชาครับ แล้วก็กด อันไหนก็ได้ กดไปมั่วๆเลยก็ได้ครับ กด การ โอ พี ก็อันนี้ skill ล็อกไม่ต้องก็ได้ครับ กดอันนี้ครับ Q S Q all player ครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ มันก็จะเลือกให้เราเองครับ แต่ จะสุ่มไปถ้าเกิดสุ่มแบบนี้ก็จะโชคร้ายหน่อยครับ ต้องกดรีรอบนึงครับ นี่ครับ กด เซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีคน พี วี พี เลย แล้วก็ย้ายเซิร์ฟได้เลยครับ กดตรง Teleport Server Hub ครับ เดี๋ยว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 ล่าให้ดูนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยครับ จะมาสอนใช้ ข้อมูลต่างๆครับ script script นี้ฟาร์มฟาร์มได้ทุกอย่างเลยครับ เพราะว่า มีล่าค่าหัวแล้วก็ฟาร์มด้วยครับ สามารถซื้อได้นะ นี่ครับ เราเราไม่ต้องรอรอแป๊บเดียว รอนี่ครับ ถ้าเกิดเรากด Option ครับ มันจะขึ้นอยู่อย่างนี้สอง Launcher ครับ กดปิดได้เลยครับ มันจะรันให้เราเอง กดนี่ครับ ก็กดคาบูชาได้เลย แล้วก็ aimbot กันครับ แล้วก็กด Kill Player ครับ นี่ครับ มันจะเลือกถ้าเกิดคนไหนที่ไม่ได้ พี วี พี ก็ เปิดไม่ได้เปิดหรือว่าเปิด เปิดค้างไว้ก็จะโดน damage ไปครับ แต่แต่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวลอง ไอ้อันนี้ให้ครับ เดี๋ยวปิดไปก่อน อันนี้ปิดไปก่อนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองนี่ ปืนพีชให้ดูครับว่ามันจะใช้ได้ไหม คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบ script อันใหม่ด้วยครับ เพราะเห็นว่า เพราะเห็นออกมาใหม่ครับ นี่ครับ เราก็กด teleport เดี๋ยวลองเป็นปืนพิษ เรียบร้อย แล้วกดที่ Combat ครับ รี รีทีนึงครับ แล้วก็กดใช้ครับครับ แล้วก็กด แล้วก็ aimbot แล้วก็กด all player ครับ นี่ครับ นี่ครับ มันถ้าเกิดเป็นอย่างนี้มันจะช้าครับ เราต้องเลือกเป็นคาบูชา นี่ครับ มันก็จะฆ่าให้ครับ นี่ครับ แล้วมีค่าค่าหัวบอกด้วยนะครับ นี่ยิงให้เอง ตามนี้เลยครับ นี่ครับ มันจะ นับค่าหัวว่าค่าหัวเราว่าว่าเราได้เท่าไหร่แล้ว เนี่ยครับ เนี่ยครับ กดใช้ skill ไปเลยก็ได้ครับ เร็วๆนี้อาจจะมีการอัปเดตนะครับ ที่ อมตะตอนล่าลบชื่อครับ แล้วก็ลบชุดฮาคิสังเกต ฮาคิสังเกตพอเรากดไปจะไม่เห็นชื่อชื่อเราครับ คนที่โดนฆ่าตายเขาจะไม่เกิดครับ เขาจะอยู่แบบ ให้ตายแบบแต่ไม่เกิดครับ เดี๋ยว ก็ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สามารถซื้อได้ในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ดิสไว้ใต้คลิปให้นะครับ ขอบคุณครับ